เขาไล่กัน36 36
มาหากินปลาครับ
นี่แจ่วบองบอ
ปลาแถวน้ำงึมครับเยอะครับ
ไม่ใช่แจ่วบอง
ก็เราลองกินดูฮะ
ถ้าก็บอกแจ่วบอง
แจ่วบองไม่ใช่แบบนี้
ปลากงน้อยครับก็อร่อยครับ
ใช่ ปลาร้า
เอาปลาร้าเหรอ
แหม
นึกว่าแจ่วบอง
ถ้ากินกับข้าวต้มนะ
แจ่วบองผมกินประจำ
แซ่บ แซ่บหลายแหละแซ่บคัก
นี่เท่าไหร่
โอ้ขนาดกินเปล่าๆยังอร่อยเลยครับ
สวัสดีครับเดินทางเข้าสู่สปป.ลาวนะครับมาถึงเขื่อนน้ำงึมซึ่งเขื่อนน้ำงึมแถวบ้านท่าเรือก็จะมีปลาขายหลากหลายชนิดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาน้ำจืดเพราะว่าประเทศสปป.ลาวไม่ติดทะเลนะครับแต่ก็มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติอย่างมากมายมหาศาลก็เห็นปลาแล้วก็ที่ว่าซื้อติดไม้ติดมือกันมาแต่ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับเป็นเพื่อนๆพี่ๆเขาซื้อให้เราก็เกรงใจแต่ก็รับมาครับผู้ใหญ่ให้ของต้องรับครับ ชิมชอบปรุงสดได้ปลาตัวเล็กๆมาก็นึกในใจว่าจะทำอะไรก็เอาน้ำมันใส่กระทะให้น้ำมันร้อนแล้วก็เอาปลาลงสักแป๊บนะครับให้มันถั่วสวยๆงามๆแล้วก็พอปลาสุกแล้วก็เอาขึ้นสักพักร้อนก็เขาก็จะสุกของเขาโดยได้ระดับได้ที่หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำใส่กระทะแล้วก็นิดๆหน่อยๆนะครับเอาน้ำมันน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บไปได้เคี่ยวแล้วก็ พอมันได้ที่นี่ครับแล้วก็เอาปลา ลงไปใส่ แล้วตรงเนี้ยก็จะปรุงรสจะเอาพริกไทยจะเอาเกลือจะเอาน้ำตาลจะเอาถั่ว หรือจะเอาใบ มะกรูด เครื่องเทศต่างๆหรือเช่นพริกแห้งใส่ก็จะใส่ช่วงนี้แหละก็ปรุงรสตามชอบใจแต่ว่า ของเราก็ใส่แค่เกลือกับน้ำตาลพอละแค่นี้ก็สุดยอดแล้วล่ะ แล้วก็เอาลงไปคลุกกันคั่วกันให้ เข้าที่เข้าทางเข้าเนื้อเข้า ปากเข้าเล็บก็ น่าจะกินได้ละแค่นี้แต่ว่าใครชอบพิเศษกว่านี้ก็เลือกปรุงเอาครับ เสร็จละ ขออนุญาตลองชิมสักนิดกับปลาที่ทำเสร็จกระบวนการแล้ว
พอดีละ
เน้นย้ำช่วงเคี่ยวน้ำตาล กรุณาใส่แค่น้ำกับน้ำตาลพอเหมาะพอควรตามจำนวนปลาที่เราทอดไว้นะ แค่นั้นก็โอเคละ ชิมชอบปรุงสดรายงาน